ดูดวง random นะคะ เขาเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นแล้วหรือยังนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย คนคนนี้นะ ลักษณะนิสัยจะเป็นคนนิ่งเงียบนะคะ แล้วก็รู้คุณค่าในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองและรวมทั้งในเรื่องของจิตใจของผู้คน ถึงแม้บางครั้งเขาจะดูว่าเป็นคนที่พูดจาตรงๆ หรือออกแนวปากเสียนั่นแหละนะ แต่มันก็บ่งบอกถึงความจริงใจนะคะ เขาเป็นคนที่อยากที่จะมีบ้าน มีเรือน หมายถึงครอบครัวของเขาเองนะ เขาคิดอยู่แบบนั้น แต่ชีวิตของเขาน่ะ มันอาจที่จะไม่ได้สวยงาม เหมือนกับที่เขาได้วางเอาไว้ ที่ผ่านมาเขาน่าจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุหรืออุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นกระทันหัน เลยทำให้แผนที่เขามองเอาไว้อะในเรื่องของเอ่อการจะมีครอบครัวเนี่ยต้องขยับออก คือช้าลงนั่นเอง เขาเปลี่ยนใจไปจากคุณหรือเปล่า ไม่ได้เปลี่ยนหรอก เพียงแต่ช่วงเนี้ยเขาห่างหายไปจากคุณอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้เขามีความทุกข์ เขาจะต้องสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องใจเขาก่อน หรือไม่ให้คุณได้เข้าใกล้เขาในช่วงเวลาเนี้ย ให้คุณเข้าใจว่าตัวเขายังโอเค ตัวเขายังไหว แต่ที่ไหนได้เขาก็รอโชคชะตาให้เข้าข้างเขาด้วยเช่นกัน ส่วนตัวคุณอ่ะ ตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้อ่ะ เขาน่าจะเปลี่ยนแปลงไปจากคุณแล้วล่ะ เพราะดูว่าเขาเริ่มที่จะเอ่อหายไปยาวนาน และบางครั้งเขารักอิสระเกินไปหรือเปล่า หรือเขาไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองนานเกินไปไหม จนไม่คิดบ้างว่าคุณอะรอคอยอย่างเงี้ย มันมีทั้งความเศร้าความทรมานใจอะไรหลายอย่าง ซึ่งไม่ได้รับรู้เรื่องราวของเขา เขารู้นะ เขามีการแอบส่องคุณ เขารู้ว่าคุณอะเป็นห่วง แล้วก็วิตกกังวลในเรื่องเนี้ย ออกแนวเป็นแบบไม่มั่นใจในตัวเขาซะด้วยซ้ำ แต่ให้เข้าใจว่าคนคนนี้ The Magician นะ อย่างไรนะเขาก็จะแก้ปัญหาของเขาได้ คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่ง ประมาณนับจากนี้ไปอีกเจ็ด เจ็ดสัปดาห์ นานนะ เจ็ดสัปดาห์เนี่ย ปาไปสองเดือนหรือเดือนเจ็ดเนี่ยแหละ ทุกอย่างน่ะน่าจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ตอนนี้เขายังละวางวางมือจากปัญหาต่างๆไม่ได้ เขาจะต้องแก้ไขไปก่อน จนบางครั้งเนี่ยป่วย เพราะว่าไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยไง อืม จริงๆด้วยป่วย อาจจะเคลื่อนที่ลำบากช่วงขามีปัญหานะคะ หรือ The Hangman หมายถึงว่าเริ่มหาทางออกได้แล้ว รอแต่จังหวะที่จะเดินหน้าในการแก้ปัญหา แล้วเขาจะกลับมามอบความรักในส่วนที่ขาดไปนั้นให้กับคุณ เขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ